ใช้สูตรนี้สูตรเดิมสูตรเดียวตลอดชีวิต เฮ้ย ไม่ดิ ทีละ5กล่องครับ สูตรที่ไม่เคยทำให้อดมผิดหวัง จริง อีกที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 5กล่องนะ5กล่องนะ5กล่องรอบที่3ไอ้ เฮ้ย ไม่เปิดแล้วมาดู10นะ10นะ อันนี้10นะ รอบนี้10นะครับ10กล่อง10ชิ้นนะ อย่าไปออนเพื่อนอย่าไปออนยิงอย่าไปออน ปั๊บ
ดูปากผมนะครับ
ปกติเขาซื้อกัน ทีละ15กล่องนะ ทีละ15กล่องนะทีละ15กล่องนะ อันนี้150นะทีละ15กล่องนะ เชื่อใจนะครับผมเชื่อใจนะคุณวาริน150ชิ้นด้วย เฮ้ย มา ไอ้เหี้ย ดูดิ ดูดิเหี้ย โอ้ ดูดิ30ชิ้นน่ะมันให้1ไป29อ่ะให้2มา1อ่ะ
ไอ้สัส
เหมือนเดิมกูไม่เชื่อว่า เรท5กล่อง มันจะบัดซบหมา ตลอดเวลาหรอก ไม่มีทางครับ ไม่มีทางหรอก เรทบัดซบหมาขนาดเนี้ยมันต้องมีหลุดมาบ้างแหละ
ปัง
เชี่ย ขออีกแค่นิดเดียวพอให้มันครบ 2,000 กูจะไม่เปิดแล้ว พี่โทร3กล่อง 30,000 ทำไมจะไม่ใช่ใช่เหรอวะ ไม่จริงหรอก มึงก็ต้องมีหลุดเรทบ้างแหละผมยังเชื่อใจใน50ชิ้นนะ มันบ่ใจแล้ว นานหน่อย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 โหลดนานหน่อยโหลดนานหน่อยโหลดนานหน่อยนานหน่อยนานหน่อยขอนานหน่อย
ไอสัตว์นรก
โอ้โห ไอ้ พัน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  พันพันจริงเปิดไงก็เจ๊งละ พอเลิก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 เปิดไงก็เจ๊งนะครับ มึงช่วยพันให้กูสักอันหน่อยได้ไหม โอ้โห ให้กู100
ขยะ
เอ้ยคุณบักกี้อย่าเน้นดิ อย่าเน้นดิกล่อง7นะกูขอไอคอนบวก10 2ใบแล้วกูขอซาลาตันบวก10 2ตัวไป เงินคุ้มสุดเหมือนเดิมมาใช่เงินคุ้มสุดแต่กูไม่เอาเงิน DCB ไม่อยากได้ครับ ไอคอนครับขอไอคอนครับขอไอคอนโอ้ยอยากได้ไอคอนมงติด top 100 member แล้วนะพี่มงเขาจะซัด พี่มงเขาซัดตลอด
มาวินให้ตัง10 บาท โอมปลาเก๋าหรือปลาดุก ดวงเขาหรือดวงกุดถ้าเปิดแล้วสะดุดจะสนุกได้ไงจัดไป300 เมตรบวกบวก2ตัวเป้งเป้ง
จัดไปครับน้องชายพี่ขอบคุณสลับคาถามาหาละรวยนะครับ DCB อังกฤษ CM ใครเจอลาดเหรอเจอลาดเหรอเจอลาดเหรอโว้ <laughs> มาเดซานขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณครับ มาดิวะ เต็มตลาดอะไร เต็มตลาดอะไร แก้แค้นฟูอังกฤษดิ ฟูอังกฤษเหรอเท่าไหร่เดี๋ยวว่าเจอลาด <coughs> ขายไปแล้วครั้งหนึ่ง เท่าไหร่เดี๋ยววะ1,700,000แคทได้มา6เอ้ยขายสูงได้700 ล้าน700 ล้านเหรอพี่โทเหรอไปถามพี่โทเหรอพี่โทมีเอ็มปะล่ะ โอเว้นลูกรักอันตัวปัญญาอ่อน ลบให้คนดูเจ็บใจเล่น <laughs> ให้คนดูเจ็บใจเล่น14 15 16 17 18 19 20โรดิโก้แย่สุด180 ล้าน ฟันได้มาสิกตัวไป ฟันได้มาไปเฮียฟูริพูแม่งไง เดี๋ยวลื่นเรียกพี่เบคมาโอ้โหเดี๋ยวลื่นเรียกเบคเลยเหรอจบไปสัตว์
มาวินให้ตัง10 บาท จัดไปอีกคาถาเดิมหมดเยอะกระเป๋าโล่งขอแบบโป้งโป้งคริสเตียโนโรนัลโดมาได้ไงเพียง
เพียง ขอบคุณครับน้องมาวิน โปรตุเกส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 ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ CB CB เฮ้ยฟันได้จริงเหรอถามจริงฟันได้จริงเหรอโอ้โหยับสตาร์ไอสัตว์เอ้ย โอ้โหได้โดดเดี๋ยวให้100โดด อดได้100โดดเลยโอ้โหแม่งมันฮอลแลนด์อ่ะตอนแรกผมนึกว่ามันมีไฟมันมีกุลิตนะลืมไปมันไม่มีนะกุลิตอ่ะ นี่กุลิตต้องรอ CH ว่ะกดไลค์อันขวาได้ไหมครับอันที่มันตั้งขึ้นนะครับผม พอผมก็ตั้งนะนิ้วใช่ไหม ปังปังปัง โป่งโป่งโป่ง อย่างน้อยก็150แล้ววะ
ให้5 บาทคำถามสุดท้ายแล้วใบเอเจนต์พีปลาเอ่ยแพร่พันธุ์ทั่วโลกมาสูญพันธุ์ที่ไทยติ๊กตอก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 ปลาชาธิปไตย
ปลาหมอคางนิน เอ้ยปลานินหมอคาง ไปถามอะไรเชีย ประชาธิปไตยอะไรเอ้ยไม่มีครับประชาธิปไตยยังไม่สูญสิ้นครับผม มันถอด200กุญแจออกเลยไม่อยากเปิดรีบๆเปิดแล้วไปโมบายอยากดูโมบายมากกว่าเกมหนังหมานี่โอ้ยใจเย็นนะเพิ่ง 4:30 เอง ไป เฮ้ยโหลดนานคนดูโหลดนานมากๆวิ 2,000 2,000กูขอ 2,000 2,000 2,000โหลดนานแบบนี้กูขอ 2,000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 เอาไป200ก่อน ไม่มีเลขอื่นเลยเหรอหลักสิบอะหลักสิบอะกูขอหลักสิบก็ได้อะ ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่1 2 3แม่งมีแค่นี้จริงๆว่ะ กูถามหน่อย GM มึงเรียนเหลือไว้ทำไมวะ กูไปประชุมมายังไม่ได้เปิดอีกเหรอ เชี่ยเมื่อกี้มันออก1ออก2ออก3อย่างเดียวเลยอะ เดี๋ยวกล่องท้ายออกมาเกิน1นะคุณรู้ขนาดนั้นเลยเหรอไม่หรอก ใจหน้าไม่ทำสถุนหมาไว้นั่นหรอครับ กูเปิด2กล่องก็ได้ กูเปิด2กล่องให้มึงก็ได้
คอนบอนดอยให้ตัง10 บาท อาเหียโดตอนแรกกูพาปือจะมาโป้มือนะแหละ ไอเดดอยทรโยโชผามระบ้าเกิดที่โชพาว
อะไรอะไอเดะดอยตอนแรกกูจะโพปือมาโป้มือนั่นแหละสะ แม่เยะ ได้ไหม โอเค ตอบกลับมาอย่างนี้ได้ครับโอเคครับ อุ้ยมา สาตันสาตันสวีเดนไอคอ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 นสวีเดน ขอกอตตันกูขอกอตตันกูขอกอตตันไม่ว่ายังไงกูก็ขอกอตตันกองหน้าที่เก่งที่สุดในเกมสลาตันอิบบาฮิโมวิช กลางลูกบาซ่าใครดี กิดมันครับอ่ะ คิดไม่ทันเดี๋ยวครับอ่ะ ตัวแรกมายังขายต่ำขยะขนาดไหนอ่ะเอาเขาไม่ศรัทธาอิบบาไงแต่กูศรัทธาไงเพราะฉะนั้น กองหน้าโนหนึ่ง ไอคอนสวีเดน ST มีแค่คนเดียวเท่านั้น ที่เก่งที่สุด ไม่ กูเพิ่งขายไปเลยเนี่ยไอ้สา แม่งมาอีกแล้ว